ต้องบอกเลยนะครับประเด็นที่นักข่าวนะครับลุกล้ำเข้าไปในพื้นที่ที่ต้องห้ามในการที่เกิดเหตุนะครับล่าสุดเนี่ยครับมีความคืบหน้าออกมาอีกครับว่าเพิกถอนวีซ่า2นักข่าว CNN บิ๊กโจ๊กชี้ถ้าสอบพบผิดจริงดำเนินคดีซ้ำขึ้นแบ็คลิสต์ เพิกถอนวีซ่า2นักข่าว CNN บิ๊กโจ๊กชี้ถ้าสอบ พบผิดจริงดำเนินคดีซ้ำขึ้นแบ็คลิสต์โดยต้องเข้าขบวนการในไทยก่อนผลักดันออกนอกประเทศจากกรณีที่สมาคมผู้สื่อข่าวต่างประเทศแห่งประเทศไทย FCCT ออกแถลงการแสดงความวิตกกังวลต่อการรายงานข่าวของ ทีมข่าวผู้สื่อข่าวและช่างภาพของสถานีโทรทัศน์ CNN ซึ่งเข้าไปในภายศูนย์พัฒนาเด็กเล็กตำบลอุทัยสวรรค์อำเภอนากลางจังหวัดหนองบัวลำพูซึ่งที่เป็นจุดเกิดเหตุหลังโศกนาฏกรรมต่อมาฝ่ายผู้สื่อสารของ CNN ออกแถลงการเกี่ยวกับ เรื่องดังกล่าวยืนยันการลงพื้นที่ถ่ายทำพร้อมกับสื่อมวลชน จากอีกหลายสำนักและระบุว่าเจ้าหน้าที่สาธารณสุข3คนอยู่ในพื้นที่ด้วยตลอดระยะการถ่ายทำภายในศูนย์พัฒนาเด็กเล็กและใช้เวลาประมาณ15นาทีเท่านั้นแต่เมื่อออกมาก็ได้พบกับเจ้าหน้าที่นะครับนำแถบกั้นมาติดตั้งไว้เหมือนเดิมส่งผลให้ผู้สื่อข่าวต้องปีนออกมานะครับต้องปีนออกมา สำหรับความคืบหน้าวันที่ 9 ตุลา 65 พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์หักพานรองผบ.ตร.กล่าวว่าเบื้องต้นให้ตำรวจนำตัว2นักข่าวมายังสภ.นากลางแล้วคือนางสาวอันนามา เกริส โคเรนอายุ 47 ปีชาวออสเตรเลียและนายเดเนียลจอห์นฮอส อายุ 34 ปีสัญชาติบริติช หลังพบว่าพักอยู่ที่โรงแรมแห่งหนึ่งภายในจังหวัดอุดรธานีโดยขั้นตอนหลังจากนี้จะเข้าไปสอบถามเจ้าตัวว่ามีใบอนุญาตให้เข้าไปในพื้นที่สถานที่ศูนย์พัฒนาเด็กเล็กหรือไม่ซึ่งความเป็นจริงแล้วอำนาจหน้าที่อนุญาตจะต้องเป็นของทางตำรวจเท่านั้นแต่ต้องสอบถามข้อมูลอย่างละเอียดก่อน พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์กล่าวว่าเบื้องต้น ตำรวจตม.ได้เพิกถอนวีซ่าแล้วหากพบว่าเข้าไปโดยไม่ได้รับอนุญาตจริงจะแจ้งข้อกล่าวหาทันทีเบื้องต้นมี2ข้อกล่าวหาที่เกี่ยวข้องคือบุกรุกสถานที่ราชการและเข้าไปในสถานที่มีวัตถุพยานหลักฐาน หลังจากนั้นหากมีการดำเนินคดีทางอาญาจนศาลตัดสินแล้วเสร็จ และหากต้องจำคุกก็จะต้องเข้าสู่ขบวนการของประเทศไทยก่อน หากเสร็จสิ้นแล้วเมื่อออกมาจะผลักดันออกนอกประเทศ และขึ้นแบ็คลิสต์ในทันที เบื้องต้น ช่วงบ่ายวันนี้พลตำรวจเอกสุรเชษฐ์นะครับ จะเข้าติดตามความคืบหน้าคดีนี้ด้วยตนเองในช่วงเวลา 13.30 น.ก็ต้องบอกเลยว่าความคืบหน้านะครับของเหตุการณ์นี้นะครับส่งผลอย่างมากมายเราก็ต้องติดตามนะครับว่าเพื่ออะไรครับเพื่อเป็นการควบคุมนะครับผู้สื่อข่าวหรือนักข่าวทั้งหมดให้อยู่ในกรอบนะครับอยู่ในจริยธรรม หรือส่งผลกระทบกับผู้ที่สูญเสียน้อยที่สุดก็ถ้ามีอะไรคืบหน้าก็จะมาอัปเดตให้ฟังเรื่อยๆครับ